วันนี้อยู่กับสราพีสองสามสี่นะครับทุกคน
มันเป็นแต่ก่อนน่ะเออแม่นแต่ก่อนน่ะกูจะเฮือม้วนหมด
ซึ่งวันนี้ผมมาอยู่ใน map Rollerblade นะทุกคน
เฮือน้องเฮือมันนั่นน่ะ
โอ้
สร้างครอบครัวกูจะมาเอาอย่างสักอย่าง
ของดีเต็มเลย
ถ้ามันเป็นที่ละกูบ่เฮืออย่างสักอย่างกูบอก
โอเค ผมรู้ทำได้ไง ไปเร็ว
ก็นั่นน่ะกะกูก็จะเก็บไว้ให้นั่นน่ะแล้วก็อันนี้
train คืออะไร train train
ก็เลยว่าแต่ปัญหานะกูใครให้มันหนีไม่ใช่อย่างนั้นผม
train คืออะไร
ตอนนี้
spin ใช่ไหม
เออเนี่ยน่ะกูเคยว่าเออมันใครเอาผัวไม่กันไปแล้วบุเนี่ยกูจะได้อู้ได้ไงกูจะได้ถามมันเนี่ยกูจะได้ถามมันว่า
spin หนึ่ง น้ำยา กดไหนอะใส่น้ำยาตรงไหน
จะไปก็เลยกับไปเลย
ตรงนี้เปล่า potion
จะเก็บขวาไปจะรถไปส่งอย่าจ้างเหมารถไปส่งเฮ้อ
นี่ไง speed potion สิบนาทีสิบนาที
เมียไปแซงมันนะ อืม
ก็
เออ
ฟรีกิฟใกล้ละได้หนึ่ง
เมียไปแซงมาได้ดีนะแต่บอกใครอยู่บ้าน
ร้อยกว่า มาลองกัน
บ่สบ่ชอบสบาย
ลองไง ทำไมมันไม่เห็นเร็วขึ้นเลย
ไปแซงก็หนีมาอยู่เพศแล้วว่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้วินเลย อ๋อ ตายแล้วตอนไหน
โอ้โหละพอเลิกบ่เลิกว่ะเรื่องกับป้าลูกอยู่บ้าน
นี่ไงเท่าไหร่ อ่ะมา หนึ่ง
ทุกอย่างก็ซาเลี้ยงมาแต่น้อยก็บ่งอมมันขนาดนั้น
ก็กดที่เพชร ก็ใส่มา ไปเลย
นั่นน่ะกะ ลูกว่าเห็นก็จะบ่ติดเนี่ยจะอยู่ปุ่นแฮะ แต่อีโอ้ก็มาแข่งกับเมียในการนี้นะก้าเมษา
มันจบก่อนนะ มันต้องฝึกเพิ่มวันนี้
ขายของอยู่ไหน
เนี่ย ต้องเปลี่ยนด้วย
ขายดีเหรอ
เนี่ย เปลี่ยนแล้วระเบิด
แต่
อีกไง
แต่ตกอีสานมันตกนะแต่ฝนนะบ้านเขาไม่มีตก
ไงเฮ้ย โอ้โคตรตึง ตึงจัด เทลใช้วิน อืมให้วิน วินผมยังไม่ได้สักวินอ่ะ เออ ใครชื่อวินผมขอโทษด้วยนะครับ
มันขายอย่างขายหมูกรอบมันต้องอ่ะ
ใครชื่อวินผมขอโทษด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวนะ
เออ
โอ้ย เสียงดังกันเหลือเกิน
แล้วเมษาจะไปขายที่ไหน
หนึ่งพัน พันหนึ่งกันนะ แล้วก็เทน งั้น
อ๋อมึงจะไปขายริมโขงอีกด้วยนะ
กี่นาทีละ
อ๋อ มึงก็บ่ต้องเจ้าตีนะเจ้า
พรุ่งนี้เช้าคลิปทั้งวันอะบอกเลย บอกวันเนี้ย คลิปทั้งเช้า ทั้งวัน
ต่อวันน่ะ
มีเกือบทั้งวันอะพรุ่งเนี้ย
เออ
ถ้าแม่ผมไม่อยู่นะ
ก็ยังบอกเสริมลูกจิ้นปิ้งลูกจิ้นนึ่งอย่างไปก่อน ลูกจิ้นยำ
พร้อมละ
อันนั้นของแก้มแก้มจะขายง่ายกว่านะ
ลุย
เอาซึ่งมานึ่งนั่นกะ เออจริงจริงลูกชิ้นย้ำลูกชิ้นอันนี้น่ะ ชิ้นนึ่งอ่ะ เขาเป็น ลาดน้ำย้ำน้ำอย่างไปมันก็ง่ายนะลูกชิ้นนึ่งอ่ะถ้าห้องปืนไอ้ร้อง ไอ้ซึ่งนี่เอาโหระพาเอาไอ้พวก ไอ้ ใบ ใบเตยห้องต้มใส่น้ำมันก็จะหอมนะ
ลืมนี่เลย วินบูท ไม่ไง วินบูทวินบูท
เอา จะจัดงานแล้วผมจะได้ขายก็ละของนะ
โอ้โหเย่กระโดดกระโดด
ถ้าผมจัดก็กลับบ้านไงไป
กระโดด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 
นี่ไปจัดการเดี๋ยวจะมาล่างมานั่งเดี๋ยวจะนั่งอู้มันจะ
นี่คืออะไร นี่คือ อะไรเนี่ย
ฟาดมัน
ออร่า
เมาเราอีกฟาดมัน
ออร่า
อดได้
ทาเวล
ไล่หนีคนนั้นกู
สโตรเลอร์เบด มีอะไรซื้อได้ไหม
บอบอบอมันมามีสิทธิ์อย่างคนนี้กูเนี่ยเป็นคนสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้าน
โอ้โห อันเนี้ย
บ้านกู
มาใส่มา
น้อง
ใส่มา
น้องกูก็มาอยู่แล้วต่อไปพ่อแม่กูก็มาอยู่จะเป็นของกูจะเป็นของใครที่ร้านทำมาหากิน
ชิว
ก็นั่นแหละก็ลุงยงว่าจะให้โอกาสแต่แต่ถ้ามันให้โอกาสแล้วแต่มันก็จะให้เหมือนเก่าเนี่ยกูก็จะยากเนี่ยกูบอกว่าถ้าจะเนี่ยอย่างนี้คือ
ไหวชิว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 
ถ้าเข้าก็จะจ้างเอาท่องใบใบยีให้มันให้ไอ้นี่แต่ให้เขาปลูกเขาปลูกของที่ว่าไม่ยากก็ตรงที่ของอายัดอย่างมือได้ก็จะไม่ยากแล้ว
เฮ้ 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 เฮ้
บอกตีไม่ยากแล้ว
เฮ้บัก
ต่อไปนี่ก็จะกรีดยางเป็นหลักก็คือว่าเนี่ยตอนนี้พ่อพี่ให้
บักครับทุกคนบักบักบัก เห็นไหม เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมันบัก
พอเปิ้ลนั่นก็จะไปจ้างแม่โคโหปลูกยางหมดให้เลยตอนนี้
แต่ช่างมันเถอะ
เออก็ลงกายางไว้นะบอกว่าเออลงไว้ให้นะเพื่อ
เก็บนะอ่ะ
ใกล้เนี่ยกลางก็จะไปอยู่บ้านนี่นะ
ข้าคงจะหายโศกเศร้า พูดเล่นอยู่ได้ ข้าพูดจริง แต่ถ้าเจ้าไม่อยากก็
ปลูกไว้เถอะ
นี่คืออะไรเก้าเก้า
บ่มีไผกรีดเขาก็ยังจ้างเขากรีดเอาได้นะ
เก้าเก้าโลเหรอนั่นเหรอโอ้ย อะไรเนี่ย กดไหนปิดไหน โหลปิดไหน ปิดไหน
ก็ปอปีไปพอไม่โค้งตอนนี้เขาเขาบ้านมาเขียนบ้านบ้าเบาว่ะเขามาตอนนี้เขาโคตรอยู่อยู่ปักเปิ้ลนั่นว่ะเออ
พูดหน่อยไหม อ้าวเฮ้ย
ปอปีไปไปจองนะ
ฮะผมมี Robux เหรอ
ขุมละสองห้าบาทว่ะเขา
อ๋อตกใจมันก็มี skip
เออเดี๋ยวนี้นี่พ่อปีไปเนี่ยเนี่ยวันนี้ถามโทรหาแม่พี่ว่าพวกเราไปพอแม่โค้เขาเนี่ยไปจองแม่โค้เขาจะไปให้คุดปากเปิ้ลพวกเราอีกว่ะ
skip
ก็นั่นนะกะ ใครว่าเออถ้านี่ก็ลงเลยนะลุงยางก็ยังลงลุงยางไปลงให้นู่นจะหลายว่ะ
อ่าตอนนี้
ได้ทีแล้วเอาใหญ่เลยนะ ถ้าไม่ติดว่านายกำลังเศร้าเรื่องพ่อ ฉันไม่ยอมตามใจนายขนาดนี้
ใส่แต่ถ้ามันกับถ้าเป็นเก้ามันก็ดีกันไม่ตัวก็จะได้ไปกรีดได้อย่างไรกะ
ใส่ได้สามตัว โอเค มา ร้อยเรียบร้อยฟาร์มชิวๆใช่ไหม
เออ
เริ่มชิวแล้ว
แป้งแบบแป้งถ้าเป็นเก้ามันก็ต้องได้กรีดก็ต้องได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาได้นู่นก็ได้พอได้เลี้ยงครอบครัวเนาะ
Roller Base ร้อยเรียบร้อยฟาร์มใหม่ ฮะฮะฮะ ใครอีกคนหนึ่งวะ
ก็นั่นแหละกะ
อุ้ยหมื่นหนึ่งใคร
อืม
ใครเยอะหมื่นหนึ่ง
พอกะถ้าบ่ได้ขายกับเมียกะ
รวมมันได้ไหมรวมได้ไหม นั่นเลย
เข้ากะดึกปีเข้ากะแล้ว
โกลเด้นไปก่อนเห็นโกลเด้นวิ่งกันเลย เห็นโกลเด้นทุบวิ่งเลย
โบนัสกับจีดีโดนหักเลย เศรษฐกิจบ่ดี
คราฟไป
อืมโบนัสโดนหักสองจุดเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ โหชิวๆ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็ขึ้นมา
มา โอเคมา
อืม
เพชรใส่ตัวนี้
ก็นั่นก็บอกเขาปลูกยางไว้นะ
ใส่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
ก็นั่นน่ะไอ้จ้างก็เปลี่ยนนะกูก็ว่าแต่ถ้าอียูมันถ้ามันยากตัวนี้นะกูจะให้มันกรีด
เดี๋ยวผมไปเข้ากรุ๊ปก่อนอันนี้คืออะไร โอ้โห merchant ถอยเลย merchant อะ
กรีดแล้วก็
merchant ถอยเลย
แต่ขายคนละกึ่งนะให้มันห้ามออกแรงห้ามเป็นคนออกแรง
merchant มันถอยเลย
ถ้ามันยังอยู่
ใช่ไหม
ถ้ามันยังทำตัวดีนะ
มันต้องมี rainbow อยู่สักที่หนึ่งอะไอ map เนี้ย
ถ้ามันจะเลี้ยงลูกมันนี่นะ จะจะบอกจะว่าเออที่แรกว่าจะฮื้อ
นู่นฝั่งนู้นมี
ที่แรกว่าจะฮื้อมันแค่ถ้าจะว่ามันอยู่จะฮื้อแค่สามสิบแล้วจะฮื้อหกมียี่สิบก็เออก็จะจำถ้ามันเลี้ยงลูกมันก็จะฮื้อคนห้าสิบห้าสิบคนละกึ่ง
เพียบเลย ห้าพันห้าหมื่นห้าพันก่อน
อืม
ห้าหมื่นอะไรเล่า ไปดูพร้อม
แต่ให้เขาโปรดเนี่ยถ้าจะไปช่วยเนี่ยก็ช่วยแต่ก็จะแบ่งเงินให้ แต่ถ้าบ่ช่วยก็แล้วแต่บ่ได้ว่าหยัง ก็นั่นนะกะก็ก็ว่าถ้ามึงอยู่ได้อดได้บ่เนี่ยการบ่บ่มีจะตั้งไหนมานะก็แกว่าอยู่ที่ ก็ปรับตัวนะ
ใคร
กูก็ถามว่า
ใครมาสองสามสอง
บ่เห็นก็ ป้าต่อยกับผัวตายไอ้ยัดกับผัวตายเขายังคิดหามึงหาไม่สักคน
ใครวะ ใครอะ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ Starter Pack โอ้โหไม่ซื้อ
ได้ผัวก็ถามว่าถ้าได้ผัวมึงก็ยังมีลูกมึงทำหมันละ
โค้ดเดี๋ยวผมไปหาโค้ดมาฮะ จอยกรุ๊ปบอกโค้ด เดลี่ถึง
เออ
โอ้
ทำหมันแล้ว
เดือนหนึ่ง
แต่มันว่าจะไปแก้หมันจริง
เพจ อะ ฮารีเบิร์ดมา นี่แอป
อืม
ไปไม่ได้
แต่จ้างมันกันตอนตอนตอนที่แรกว่าตอนที่มันโตมันอยู่ว่าปีนี้มันจะเอาลูกอีนั่นตอนที่อู้จะตีนมันตายนะ เออแล้วก็พอก็พี่เกิดวันนี้แล้ว
อืม กลับก่อน ไม่ไหว
ก็บอกว่าเออถ้ากูนะถ้ามันไข่ไปเลยไปเลยกูเลยนี่วันนั้นมันก็ไล่มันไปมันไปก็
เปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม เอ๊ะ จอยคุบก่อนไหม จอยคุบจอยคุบ
บอกโทรศัพท์ไปให้มันเลยนะโทรไปหามาห้ามาบอกซับแม่ไปขึ้นไปเลย โมมีถือไปให้แม่มันเลย พี่ก็ซัดอีซัดอย่างเดียวเลย
ขอบคุณนะสีคาม เข็มเชื่อว่าเท
ว่า คารานะ
จะต้องภูมิใจในตัวสีคาม
ว่าบ่จีได้อ้อมค้อมมปีว่าตรงๆเลย ต้องมาคาราคาซังปีบ่ได้เงึกบ่ได้นี่น่ะบ่ได้พึ่งบ่ได้พ้าอย่างสักอย่างปีก็นี่น่ะ พึ่งพระบ่ได้ก็บ่ต้องพึ่งมัน
คิดว่ากูจะยอมให้มึงแย่งชิงไพฑูรย์ไปได้ง่ายๆงั้นเลย
อืม ก็หาเรื่องเองสร้างเรื่องเองแทนที่อยู่บ้านมึงจะ ก็นั่นก็มีรถมีล้ามีอย่างทุกอย่างบอกว่ามึงอยู่ให้มึงเนี่ยการเรื่องลูกมึงนี่แล้วมึงก็จะบ่มีปัญหาอย่างสักอย่างเลยเจ็บปอดเจ็บแม่กูเนี่ยบ้านเนี่ยจองเนี่ยอย่างไปไหนก็ช่วยเนี่ยการ
สอง สอง สาม
ไปส่งไปนาไปให้ไปสวน
สี่
เนี่ยนั่นเนี่ยนี่
ห้า พอ
เออ นี่ นิสัยคนละอย่างเลย
ห้า
มันจะเป็นใจ
ฮะ เปย์ ไหวปะวะ
เออทีนี้เขาว่าแต่งเนี่ยแต่งตัว
เอ๊ะ
รักสวยรักงาม
เจ็ดลาแล้ว
อืม
อีเป อ้าว เฮ้ยใส่ไม่ได้
อืม
ไอเป
ตัง ตังไอ้ที่ขายข้าวโพดก็ได้ ห้าหกหมื่นก็ใกล้จะหมด
มาละ
ชื่อ
ไอร้อยสิบ
เป็นแสนหมดกะ
เฮ้ย Robux มีไหม
สร้างเจ้าของมากกะ
เฮ้ย Robux Robux มีไหม รองเท้าอะรองเท้า Robux มีไหม
อืม
ไหน
แล้วก็จะหมดแล้วล่ะ รู้ก็นี่นี่แหละล้อพอเรานี่แหละ
รองเท้า Robux
กูจะปลุกพญานางหมื่นให้สะเทือน
อืม
จะปรุงยาจงคะนองใส่กู หมุนรูมหาหมุนรูมึงแข็งใส่กูกูจะปราบให้หมดหมุนรูมหา
เก็บแต่ว่าแม่พี่ว่าแม่พี่ว่าแม่เก็บก็ได้
บนผืนธรณีตัวกูแข็งแรงเลย
ไปพอลองดิ
สามสิบคนพันตีกูมิได้ คะคะลุกลุกมนต์ดำแรง
เท้าเท้า
โอ้โหโบ๊ะโบ๊ะแต่โบ๊ะไทยบอกไปแม่หัวแม่ก็ไม่ได้บอกปีกก่อน
ตัวทวิตเตอร์
เป็นอย่างว่ามัน
อืมเนาะ ผมน่ะกู้แล้วผมน่ะเออออมสินเนี่ยเก็บไปเลยแม่ก็เออเก็บอยู่
ไม่นะอันนี้อันนี้อย่าลอกนะ ผมลอกผมลอกข้างบน
เนี่ย
M O R
เนี่ยที่โทรไป
L D E V
เอ้ไม่ได้ถามมันพอ
L D
อืม
E V
วันนั้นแม่ไป
อ่ะ
ว่ามันยายขึ้นไปพอ
ไม่ได้ถาม
ไปไปได้ไปได้ไปได้กูดู
ไม่ได้ถามแม่ถูกอ่ะ เออถ้าบ่ได้ขายของเยอะกับเมีย ล่ะ
S I L E
อืมอืม
Verify ดิ เรียบร้อย ไฟไปแล้ว หาย speed boost นี่ไง speed boost ไง speed boost ไปเลย
อืม ว่าไม่เก็บอะไรสักอย่างเลยเนาะ
speed boost speed boost
น้ำมาละ
speed boost เย้ฟึบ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  อ้าวทิวใช้ หนึ่งพัน win นะ yellow เลย yellow
น้ำเอามากินจริงๆเลยแล้วก็ไม่เก็บ
yellow มาแล้ว ขยับอยู่ขยับอยู่ มันยิ่งไกลขึ้นนะเนี่ย ใช่ไหม คืออะไรบวกคืออะไร กัด งั้นได้สามสิบเอ็ด win แล้วก็จะได้อันนี้แล้วก็ได้อันนี้เดี๋ยวก็ได้หนึ่ง rebirth rebirth ต้องใช้แล้วนะ โอ้โหไหนนะ ช้าละช้าละกลับละ สัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์เลี้ยงหาย โอเคสัตว์เลี้ยงอยู่สัตว์เลี้ยงไม่อยู่นี่
น้ำก็มาละ
โอเคใกล้ละ งั้นก็ โอเค มา แปดวิน มาทำไม โอเค พอ แล้วลองไปวิ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อตกใจ นึกว่าเหมือนเหมือนกัน
ดูป้าดูจะดูศิลาว่าจะเก็บเมื่อไหร่ อันนั้นป้าเก็บไปละ ถ้าไส้กรอกก็กินให้หมด
โอเค
กินยังไม่เข้า
โอเค แล้วเอาไงอ่ะ เอาอันนี้เก็บไง จากไหน งั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไฟฟาร์มนอกรอบแป๊บหนึ่ง